รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้วิสัชนาพระธรรมเทศนา ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธา ความเชื่อ และวิริยะความภาคเพียร ของท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ให้เจริญงอกงามก้าวหน้า ในทางแห่งพระพุทธศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย กว่าจะยุติลงด้วยเวลา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัพลังปุญญาเกตังโลกัสสะ อุทิตโกรัสเสนะมารัง นาทิโยวจิตสะปะทะติโหรัมปนาลวะขมาธรรมตาตยาปังขันเตสุจันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตนะสาภวตุเตชยมังคลานินารา กิริงคช ปะ ทินิยาชินจายตุตวจนังสนกายมเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสา ปะภาโส ตาตัง ปัสสามิหเรสวานังปัตเวปะภาสังตยาชพุทธา มิหเร โมทิวสังเย พาม เวตพุทธา
ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย พระพุทธปฏิมากร ผ้าไตรจีวร เครื่องสังฆทาน และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
จาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
ปีใหม่ของไทย ก็ขอให้เราทั้งหลายจงประสบโชคประสบชัย ปรารถนาสิ่งใดๆในวันปีใหม่นี้ ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกคนทุกท่านเทอญ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย
ถ้าโยมวิ่งผ่านตรงนั้นนะ กดไปเลยนะโยมวัดหลวงพ่ออยู่วัดไหนจำได้ยัง พูดจนไม้หมดไปแล้วนะไม้พังข้างบนเลยยังจำชื่อ วัดหลวงพ่อไม่ได้นะวัดพนมเสกเหนือกดไปเลยนะ ถ้า
โพธิยามุเลสักยา
นังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย
หมดยังยังมีไหม
ภอิช
เอามาเลยลูกอ่ะ
ยาสุชยมังคะเลอป
เหลือกี่แผ่นเหมาไปเลยลูก
รา ลังเกสีเสปทวิโภ
เอามาเลยลูก
คะเลอภิเสเกสัพเพ